สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันพฤหัสที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้นะคะ อัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ Nuis มาตลอดค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้ก็ได้พบกลุ่มฝนเล็กน้อยนะคะ ปกคลุมเกือบทุกภาค วันนี้ค่ะ ฝนก็เน้นทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก มีฝนนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงบ่าย ค่ำ ดึก ภาคอื่นๆมีฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปวันนี้นะคะ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ประเทศเมียนมา และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักจังหวัดสีเหลืองนะคะ ทางภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมาก จังหวัดสีแดงนะคะ ทางภาคเหนือค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหารค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ วันนี้ค่ะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังพยากรณ์อากาศ สิบ วันข้างหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณนะคะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก และในช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน บริเวณประเทศไทยค่ะ จะมีฝนลดลง แต่ยังมีฝนนะคะ เป็นฝนลักษณะเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ และตอนนี้เรามาฟังอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส กันค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน เป็นช่วงที่มีฝนชุกสุดๆค่ะ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน ภาคอีสานตอนบน และตอนกลางค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน ฝนจะเยอะนะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบ ฝนจะเริ่มลงต่ำตามร่องมรสุมค่ะ รอตั้งรับนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย